สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางปลายทางจังหวัดระยอง ตามมาครับตามมาครับ ชีวิตคือการเดินทาง ไปต่อไปต่อ จุดหมายปลายทางที่จังหวัดระยอง ตามมาครับตามมาครับ ก่อนถึงระยองผมก็จะแวะจุดพักรถทับมาแขวงการทางหลวงจังหวัดระยอง กรมทางหลวงนะครับ ตามมาครับตามมาครับเราจะพักรถก่อนเข้าตัวเมืองระยองที่จุดพักรถ ทับมา ผมถึงแล้วครับจุดพักรถ ทับมาจังหวัดระยอง บรรยากาศ ร่มรื่น สวยงามมากครับ สวยงามมากครับผมจะพักรถ จุด พักรถบริการประชาชนจากกรมทางหลวง ทับมาระยอง พอผ่านประตูเข้ามานะฮะ เราก็จะไป ลงรายชื่อที่สมุด ที่ทางแฝงการทางเขาตั้งไว้นะครับผมก็จะไปเขียนรายชื่อ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ ผู้มาพักรถ แบบสบายๆครับไม่ต้องคิดมากพร้อมกาแฟแบบฟรีๆ ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับกาแฟและจุดพักรถนะครับ พี่น้อง ร่วมเดินทางขับรถแวะพักได้นะครับสุดยอดบริการสุดยอดบริการ สวัสดีครับ โอ้ที่พักผ่อนสวยเลยนะนี่ บริการประชาชนเหรอครับนี่ สวยร่มรื่นนะครับ มีที่นั่งพักมีชิงช้า นี่ฮะโดยบรรยากาศโดยรอบ แฝงการทางหลวงระยองจุดพักรถทับมา นี่ครับมีกาแฟ มีน้ำแดงโซดา องุ่นโซดา โกโก้ ดู สุดยอด บริการชั้นเยี่ยม ตรงจุดพักรถนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
ถึงสี่โมง
ถึงสี่โมงครึ่งบริการประชาชน
จ้ะ